สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อรชรจรจัดยังยืนหยัดอยู่ต่อจ้า EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ไปนับเอาเองนะคะและที่สำคัญตอนนี้อรชรจรจัดอยู่ที่คนรักป่าตำบล
ค่ะ
คลองหินปูน
คลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น
จังหวัดสระแก้ว
สระแก้ว
27210
นี่อีดอกมึงจะส่งเคอรี่ให้ใครยะ
หรือว่าจะส่ง quick service อีดอกทองส่งให้แม่มึงเหรอ
ใจร้ายมากเลยมันก็ต้องบอกไง
และจรจัดมันนี่มีอะไรดีๆยะถึงได้มาถึงที่นี่เลย
อันนี้พูดเลยตรงนี้ว่ามีคนที่ไม่สวยนำพาเรามาเขาบอกว่าเป็นญาติเขาเป็นพี่น้องเขาสรุปแล้วมึงคนจังหวัดไหนแน่ตอนแรกมึงบอกมึงอยู่จันทบุรีนี่
เดี๋ยว
คือจริงๆแล้วนะเกิดที่บางขุนเทียน
อ๋อ
อ๋อ
เหรอ
แล้วก็ย้ายไปจังหวัดจันทบุรี
โอ
อ๋อสรุปแล้วมึงเป็นคนจันอะไรวะ
้ ไม่ใช่เขาจะได้
จันเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจันอะไร
เขาเป็นคนจันอะไรวะคนจันทบุรี
จันทบุรีไม่จันไร
นี่
เอางี้ดีกว่าพาไปเจอเจ้าของ คนรักป่าไม้เดียวกันค่ะ
ไม่ใช่ป่าไม้เดียวกันคนรักป่าปลูกป่าให้ธรรมชาติ
เอ้าก็คนรักป่าไม้เดียวกันเหมือนพวกเรานี่ไง
อ๋อป่าไม้เดียวกัน
ก่อนจะไปเจอญาติกูถามนิดนึงญาติโกโหติกามึงเขาจะยอมรับมึงเป็นญาติไหม
วันนี้ก็จะไม่ยอมรับกับสองตัวนี่
เอาไปเลยธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
โอ้สดชื่นมากเลย
อุ้ย
อุ้ย
ผู้ชายญาติมึงเอาแบบอุ้ย
ญาติฉัน
ขอโทษนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัส
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
ะ
ดีค่ะ
ค่ะ เอี่ยม
ฮะ
ญาติมึงเหรอ
ญาติฉัน
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
ชื่อนรงค์ครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะอีดอกมึงโมเมหรือเปล่า
ญาติฉันจริงๆ
แหม
แล้วมึงทำไมไม่รู้จักชื่อ
อีนี่เขาเป็นญาติพี่จริงไหมหรือพี่นับญาติมันไหม
ก็คิดว่าจะนับอยู่นะ
แสดงว่าไม่ใช่ญาติอีดอก
เป็นคำตอบที่ภูมิใจมาก
ญาติ ญาติ
ญาติ
คุณพี่ณรงค์ขาคือชอนนี่หรือว่าอรชรจรจัดขอถามหน่อยนะคะ
อ่ะ
คนรักป่าเนี่ยมันเกิดจากไอเดียอะไรอะคะ
ครับ ก็เกิดขึ้นจากเรารักป่า
อ
เราก็เลยืต้องปลูกป่า
ม อืม
นะครับ คือเรารักป่าไม่ใช่ป่าเดียวกันนะ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาเดิน
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ถ้างั้นลุกสิคะจะพาไปแล้วลุก
ครับ โอเค
ลุกเลยค่ะ
เลย
ลุก
ลุกเลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปชิม
แล้วเหรอ
ลุกอ่ะลุกอ่ะ
ด้วยครับ
ลุกแล้วเหรอ
ลุกลุกลุกอ่ะลุกลุกสิลุกสิลุกสิ
พี่ลุกสิ
โอ๊ยโอ๊ย
ญาติฉันนะ
โอ๊ย ใครๆนะคะ
ไปครับไป
เออ
เฮ้ย
พี่ณรงค์ขาที่นี่เขาเรียกอะไรอะคะ
ตรงนี้จะเป็นสวนสมุนไพรของที่บ้านนะครับ
ลูกอะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นลูกเลมอนนะครับ
ดกมากเลยเนาะ
คู่ขา
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากนี่เลมอนอยู่นี่
ก็ดูเลมอนอยู่เนี่ยค่ะ
หอมได้ครับหอมเลมอนได้เลย
โอ้ยขู่ขามันจมูกเลยดอก
พอมาออกลูกมาเนี่ยเราก็จะไปแปรรูปเลมอนดองน้ำผึ้งครับ
แล้วกินได้ทั้งเปลือกเลยใช่ไหมคะ
กินได้ทั้งเปลือก
นี่อีดอกเขาให้กิน
ให้กิน
เลมอนไม่กินน้ำแอมมันจะทำอะไรปล่อยมันนะเพราะหน้าตามันไม่ฉลาดแล้วมันยังโง่อีก
ถ้ากูฉลาดกูจะมาทำรายการแบบนี้เหรอ
อร่อยไหมครับ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวหวาน
นี่ไง อย่างผัวกูพูดเนี่ย
เดี๋ยวมึงชิมมึงควรพูดไม่ให้เขาพูดแนะนำแล้วสั่งซื้อยังไงคะ
ติดต่อที่เพจได้เลยครับ
โอ้เพจคนรักป่านี่นะ
ใช่ครับ
ขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดละ100 บาทครับ
ชอนไปเอามาจากไหนเอาไปเอามาได้ยังไงเดี๋ยวจะฟ้องเจ้าของเขา
เจ้าของก็ผัวกูคือต้องการอยากได้ครับเพราะว่ามันทรงเดียวกับจมูกกูจบไหม
พี่นาลองพี่นาลอง
แม่
ชอนขโมยเลมอนชอนขโมยเลมอน
อีขี้ปองมานี่มานี่เร็วๆอุ้ยสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้คุณยายทำอะไรอยู่คะ
ออกน้ำ
น้ำส้ม
ควันไม้
น้ำส้มควันไม้
จริงๆคนไทยรู้จักน้ำส้มควันไม้เอาไปไล่แมลงแต่จริงๆสรรพคุณมันเยอะแยะมากมายเลยครับส้วมเต็มไม่ได้ดูดเนี่ยเราใส่ไปสักหนึ่งแก้วนะกลิ่นนี่หายไปหมดเลยครับอาบน้ำหมาแมวทั้งไล่เห็บหมัดเฮาได้หมดเลยครับ
แล้วสมมุติว่าถ้าปากเหม็นทำยังไงคะ
ปากเหม็นอมได้ครับปากเป็นแผลก็อมได้
แล้วถ้าปากหมาอีสองตัวนี่แหละครับ
ต้องผ่าเดียวครับ
ปากดีอย่าขย้ำคอขาดขวดเท่าไหร่เขาเนี่ย
ขวด1 ลิตรเนี่ยเราจำหน่ายอยู่100 บาทนะครับ
100 บาท
เรามีคู่มือบอกครับแล้วก็มี QR code บอกว่าวิธีการที่ไปทำอะไร
หอมด้วยนะ
อันนี้ใช้แรงงานคนแก่นี่เพื่อนดิฉันจะไปทำงานได้ยังไงเนี่ยฮะคุณยายขามาทำอย่างเงี้ยสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แล้วก็ได้ตังค์ด้วยใช่ไหม
ยายหนูขอโทษนะคะ
ไม่ให้ก็ช่วยไป
อ๋อดีจังเลย
ยายก็อายุมากแล้วก็ยังไม่พูดเหมือนมึงเลยขอโทษนะคะ
ถ้าอยากมาทำอย่างเงี้ยมันแบบล่าเริง
สนุกสนาน
ไปดูที่อื่นมากขอบคุณมากนะคะคุณยายรักนะคะสุขภาพแข็งแรงคุณพี่ณรงค์ขาคือชอนอยากจะรู้มากเลยนะคะน้ำส้มควันไม้เนี่ยเกี่ยวกับสุนัขเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างอะคะ
ก็สามารถอาบได้เลยผสมแชมพูอาบได้เลยหรือว่าจะสเปรย์แห้งทำให้กลิ่นเขาเนี่ยหายไปได้
พวกหมัดพวกเข็บอะไรได้ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยใช่ไหมที่ชอนอยากรู้ไม่ใช่หรอกว่าตอนนี้ที่บ้านเลี้ยงหมาเยอะมากชอนสั่งแน่นอนชอนต้องใช้แน่นอนเอาไปกับเกี่ยวกับสุนัขที่บ้านด้วยอะค่ะ
คือตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับพิเศษนะครับสั่ง5แถม1 10แถม2
100
แถม20
เดี๋ยวชอนสั่งแน่นอนอยากรู้เบอร์ขอเบอร์ได้ไหมคะ
ก็ติดต่อที่เพจคนรักป่าได้เลยนะครับ
ไม่ให้เบอร์หรอ
พี่ณรงค์ขาน้ำส้มฟันไม้เนี่ยนอกจากจะแบบว่าลดต้นไม้แล้วยังราดส้วมได้ใช่ไหมคะ
ถ้าส้วมเต็มแล้วยังไม่ได้ดูดเนี่ยแล้วมันมีกลิ่นเนี่ยใช้สักประมาณ1แก้วราดลงไปกลิ่นจะหายไปเลย
อ๋อคือหมายความว่าในห้องน้ำเรามีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับกลิ่นชื้นแล้วแต่เราราดลงไปปุ๊บนี่หายเลย
ครับโถฉี่
ก็ได้ดีจังเลยนะคะ
แอมเป็นไปได้อะเอาน้ำปลาร้ามึงอะเทไปในส้วมจากที่มันจะปูขึ้นปุ๊บแล้วก็รวบหายไปเลย
ดอกทอง
อย่างเจ๊แอมมีร้านเนี่ยบางทีทำน้ำปลาร้าหกเนี่ยแมงวันมันเยอะใช่เนี่ยครับผสมน้ำแล้วก็ไป รับประกันแมงวันจะไม่มี
เป็นไปได้ลาดทั้งตัวได้เลยไหมครับเพราะว่าบางครั้งเขานอนแล้วแมงวันตอมหึงเลย
ไม่ตอมปลาร้าตอมมัน
ลาดตัวเองก่อนเถอะ
ทำอะไรกันนะครับน้องน้องส่งลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเลยต้องส่งออเดอร์อย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยครับ ผมชอบนะครับ อย่างนี้ครับผู้หญิงขยันน่ารักมากเหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกผมครับ ครับผมโอเคนะครับ พี่แอมจะพาไปไหนเนี่ย
จะพาไปดูการทำดินใบไม้
อ๋อ
นี่นั่งกระบะเลยเหรอ
อ๋อก็ธรรมชาติ เย็นสบายเนี่ยสูดอากาศธรรมชาติไม่เห็นเหรอเนี่ย
ไอ้แห้งไอ้อุบาทชั่ว
ทางขรุขระเหมือนหน้ามึงเลยแยมค่อยๆค่ะโชเฟอร์มึงจะรีบไปไหน
โอ้ยแต่มึงเข่ากูทำไมมึงเข่ากูทำไม
ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานที่เราทำดินนะครับ เราใช้ใบไม้ที่เราไปเก็บมา จากนั้นเราก็จะหมักนะครับเดี๋ยวเจนไปกองๆเนี่ยเราหมักไว้ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังบรรจุนะครับ บรรจุใส่ กระสอบ เราบรรจุภัณฑ์อยู่ 3 อย่างก็คือกระสอบใหญ่ แล้วก็ถุงเล็กนะครับสำหรับไม้กระถางตามคอนโดตามทาวน์เฮาส์ต่างๆ หรือ เป็นโปรโมชั่นใหม่ตัวนี้นะครับ เป็นถุงพร้อมปลูก แกะถุงแล้วสามารถที่จะเอาต้นไม้ลงได้เลยรดน้ำได้เลย
ดูดินดีมากเลยกูจะปั้นดินให้เป็นดาว
ไปเร็ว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  อ่ะมาช่วยสิ
อุ้ยอ่ะเทใส่นู่น
อ่ะหนูกรอกที่แคะกรอก
แม่
ทำไมมันไม่มา
อีเวนเฮียสรุปแล้วกูต้องบรรจุอยู่นี่เลยใช่ไหม
น้อย
ว้ายใช้แรงงานพระ
ข้าพ่อมือสิ
ตามนมัสการหลวงลุง
โอ้ยแอมเลอะหมดเลยนะ
โอ้แรงดีเว้ยโอ้ยช้อนตู้เว้ย อ่ะเดี๋ยวเจ๊ช่วยนะ
ไป
ต้องไปตรงไหนอ่ะ
แหมดัดจริตเห็นผู้ชายไม่ได้ล่านนัก
น่าล่ะเห็นผู้ชายไม่ได้ลงทุนลงแรงตักเองไม่กลัวเหนื่อยอีควาย
อีดอกว่ากูอีก ไปแล้วไปที่อื่นต่อ ชีวิตประจำวันคือความสุขของเรา เราไม่ต้องออกไปต่างจังหวัดอยู่ที่บ้านเราก็ทำได้เนี่ยดูสิเห็นไหม
เศษใบไม้เศษหินเศษดินเศษต่างๆที่มันเหลือใช้ไม่ต้องลงทุนทำเป็นเงินเป็นทองอยู่กับบ้านได้
แล้วที่สำคัญนะคะพี่เจมส์พี่ชอนที่เนี่ยเขาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ก็นี่ไง
ให้กับชาวบ้านที่นี่ได้มามีแบบว่าวิชาชีพวิชาติดตัวเผาถ่านทำนู่นนี่นั่นเอาใบไม้มาทำปุ๋ย
สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ถูกต้องและที่สำคัญไม่เลือกงานไม่ยากจนอย่างนี้เนี่ยเราอะพูดก็พูดนะ ชีวิตประจำวันเราอยากอยู่บ้านอยากกลับไปทำอะไรที่บ้านเราดีกว่าบ้านเกิดเราอะ
ค่ะ เออ ใช่
พออยู่ต่างจังหวัดแล้วแยกห่างพ่อห่างแม่อะไรเงี้ยห่างพี่อย่างน้องเนาะเราไปทำธุรกิจในครอบครัวเราดีกว่านะ
ใช่ อ่า
แล้วก็อยู่กับครอบครัวได้ด้วย
ค่ะ
นั่นไง
เพราะว่าที่เนี่ยเขาใช้ธรรมชาติที่บ้านเราก็มีธรรมชาติใช่ไหมคะใบไม้ดงดินเรามีเยอะแยะเราก็เอาที่เนี่ยหลักความรู้ที่เนี่ยไปทำที่บ้านเรา
ใช่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ใช่ไหมเออ
เอาที่บ้านมึงเลยขุดให้หมดเลยนะบ้านที่มึงปลูกไม้เสาโสทำมาเผาถ่าน
เออ เออ เออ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 
บ้านมึงนะ เอาบ้านมึงแล้วเอาดินนะใต้ถุนบ้านมึงนะขุดเอามาทำปุ๋ย
เออเออเออ เดี๋ยวฉันกลับไปฉันจะไปบอกแม่ฉันเลยเอ
โอ้
รื้อบ้าน
นี่
อ
เผาถ่าน
แล้วส้วมอะนะส้วมที่แม่มึงขี้อะนะนี่น่ะก็เอาออกมาก็เป็นปุ๋ยได้อีก
เออเออเออ เออเออ เอาได้ใช่ไหมเออตายแล้วไม่รู้นะเรื่องเออ
เลื้อยหมดสังกะสี
แล้วสังกะสีทำอะไรได้
เอามาได้สิเอาไปเลื้อยหมด
คือไปเผาให้หมด
เออเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงแล้วพวกกูจะอยู่ที่ไหนกัน
มันก็อยู่วัดไง
โอ้ใช่ตอนนี้เจ้าอาวาสแบบสนิทกันด้วย
โอเคไปทำงานไปเร็วๆพี่ณรงค์ขาคือบริเวณนี้เขาเรียกอะไรคะตรงนี้
ไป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 เออเออเออไป
ตรงนี้คือ
ที่ยืนอยู่
ตรงนี้พลังงานทางเลือกแก๊สมันแพงครับ
ค่ะ
ก็ต้องใช้ถ่าน
อ๋อ
แล้วอย่างเงี้ยกระสอบละเท่าไหร่คะ
120 บาท
พี่ณรงค์ขาหนูขอถามหน่อยนะคะไอ้ที่เป็นถ่านเนี่ยเขาใช้ไม้อะไรมาเผาอะคะ
ครับ ก็ไม้รวมๆครับชาวบ้านตัดออกจากหัวไร่ไปนาก็จะมาเผา
ไม้
ค่ะ
เนี่ยฮะ
อันนี้คือเราไม่ได้ทำลายป่าคือ
พี่ณรงค์ขาคือต้องการอยากจะทราบนะครับวันวันนึงอะ
ครับ
มีคนมาสั่งถ่านลูกค้ามาสั่งเนี่ยสั่งเยอะไหมคะ
คือต้องต่อคิวครับเดือนหนึ่งอ่ะ
คิวด้วย
พอเดือนหนึ่งเราทำ เดือนหนึ่งประมาณ2,000 กระสอบจะสังเกตว่าตรงนี้
ค่ะ
ไม่มีสต็อกถ่านเลยนะครับ
อ๋อแล้ว
เพราะทุกคนมา
ถ่าน
แล้วทุกวันนี้นะคะไม่มีสต็อกเลยออกทุกวันเผาทุกวัน
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ถือว่าเราได้ช่วยชาวบ้านด้วยเนาะ
ก็โอเค
ครับผม
ที่มาทำงานเนี่ยก็คือชาวบ้านทั้งนั้น
ชาวบ้านในพื้นที่
โรคเคราะห์ ไม่ต้องพูดเดี๋ยวแอมถามมั่ง
ก็คือถ่านเนี่ย
ครับ
เวลาเอาไปหุงต้มเนี่ยไฟแรงใช่ไหมคะ
ไฟแรงครับ
แรงมาก
ครับ
คือพี่ไม่ต้องพูด
ไอ้
เล่นของสูง
ญาติ ญาติฉัน
เพจคนรักป่าใช่ไหมคะ
ครับผม
เข้าไป search ดูได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะสั่งซื้ออะไรหรือจะมาเรียนรู้อะไรที่นี่มาได้เลยใช่ไหมคะ
ยินดีครับที่นี่ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
โอ้
ส่วนที่เราเผาถ่านเนี่ยเราผลพลอยได้เราได้น้ำส้มควันไม้
ค่ะ
คือหิวพอดีคอแห้งอยากทานน้ำส้ม
เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
เดี๋ยวพาไปแดกเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
พี่ณรงค์ขาอันนี้คือ
คือเราเห็นน้ำท่อนนี้จะเป็นบ้องไฟ
หยดน้ำหยดน้ำนี่คืออะไรคะ
น้ำส้มควันไม้ครับ
น้ำส้มควันไม้อ่ะช้อนคอแห
ครับ
คอแห้ง้ใช่ไหม
ง น้ำนางเอก
เออ
อยากกินใช่ไหมอ่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
กินค่ะกินเลย
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยชื่อ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เสียงกูดีเลยเสียงกำลังเวท
เฮ้ยโอ้ดีจริงเปล่าดีจริงเปล่า
อ่ะลอง มึงเชื่อกู
แอมเดี๋ยวแอม
อ่ะ
มึงเสียงเหี้ยจัดมันไม่ดีหรอกมึงต้องแดกอย่างนี้เนี่ย
แล้วไงจ๊ะ
มึงแดกอย่างนี้แดกให้หมดนะติดจะได้ดี
คือ อ๋อเหรอเออ
เห็น
เอออ๋ออย่างนี้เลยนะ
หมดแก้วหมดแก้ว
อย่าบ้วนใส่หน้ากูนะ
อืม
โอ้ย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 
เจมส์ลองเสียงดีมากเออ ตาสว่างขึ้นมาเยอะเลยพี่เจมส์ขออีกรอบนึงตาสว่างขึ้นมาเยอะเลยเออ
เลย เรา
เออ
คือโอเคมากเลยค่ะไอสิ่งไหนที่จำได้ก็จำไอสิ่งไหนที่ไม่ควรจำอย่าจำนะคะมีแต่ของดีๆที่อยู่พื้นที่ตรงนี้นะคะคนรักป่าค่ะของพี่ของคุณพี่สามีณรงค์อะค่ะ
อะไรสามีใคร
ญาติฉัน
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
อีเวนจะจบอยู่แล้วกูจะปิดเบรกอยู่แล้วมึงยังจำชื่อญาติไม่ได้คนรักป่านี่สุดยอดจริงๆนะเหมือนว่าได้เลี้ยงคนในหมู่บ้านด้วยจะได้มีงานการทำไม่ต้องไปทำที่ไหนทำอยู่แถวบ้านก็ได้รายได้กันนะคะแบ่งกระจายกันไป ถือว่าคุณพี่ณรงค์เนี่ยดีจริงๆนะคะ
ใครที่สนใจสินค้านะคะสั่งได้ในเพจของ
คนรักป่าค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ได้เลยนะครับ
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะอรชรจรจัดจัดหนักจัดเต็มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ EP ต่อไปจะไปไหนตามไปดูค่ะขอเวลากูแป๊บนะกูจะไปหาพี่ณรงค์อยากให้พี่ณรงค์ทำอะไรอร่อยอร่อยให้กิน
อ๋อ
โอ้ย
ญาติ